สวัสดีทุกผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่นิกคุง
まだ自分がやった方がマシ。
channel กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้เห็นทรัพยากรน้อยๆวันนี้แน่นอนครับ ผม ไปถลุง <laughs> เอาไปถลุงนะฮะ อันจริงเมื่อ part ที่แล้วนะผมให้ดูได้เลยว่าครั้งที่แล้ว part ที่แล้วทรัพยากรผมเยอะกว่านี้อีกเว้ย
58、60
แต่ผมเอาไปลงกับ
ありました。
เขาเรียกว่าอะไรวะ
はい、指揮官が探していた60-1号のファイルです。
เนี่ยไอตู้ไอ heavy เนี่ย
回りくどい言い方でごめんなさい。どうしてもあの悪魔の数字は避けないといけないんです。
ผมบอกเลยว่า โคตรเปลืองเลยนะ ผมจะสุ่มหา fairy เว้ยเดี๋ยวให้ดูว่า fairy นี่ผมสุ่ม fairy general นะผม general purpose เนี่ย <sighs> แล้วผมก็สุ่ม fairy rover code ไปด้วยอันหนึ่งนะครับ เนี่ยครับผมได้ command fairy มา ใช่ครับผมได้ command fairy มา ผมไม่ได้สุ่มได้นะ fairy ตัวนี้เหมือนเขาจะแจกมั้ง นี่ตัวนี้ นี่ ได้มาน้องใช้ดีมากนะครับผม ถึงน้องจะเป็นแค่หนึ่งดาวก็เถอะ ผมบอกเลยว่า skill น้องไม่ธรรมดานะผม สำหรับใครที่กำลังมองหา fairy สายเพิ่ม EXP นี่ผมแนะนำเลยน้องคนนี้ น้องชื่อ command fairy นะผม ไม่รู้นะว่า fairy แต่ละตนมีชื่อเป็นของตัวเองหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูก่อน ทีนี้ไม่ได้มาผมมาแค่บ่น <laughs> ไม่ได้บ่นหรอกต้องเรียกว่า มาแนะนำที่ผมไปเจอมานะผม โอ้ ทุกคนจะมีชื่อลงท้ายว่า fairy หมดเลยนะผม ซึ่งแต่ละคนก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันนะผม ซึ่งผมยังคงไม่มีเวลามารีวิวหรอก ใครที่มีความรู้ก็มาแบ่งปันกันได้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมจะ หายทำ suppressor แล้วกันเพราะว่า พวกตระกูลกระสุนนี่ผมว่าผมจะหยุด craft สักระยะหนึ่งดีกว่าเพราะว่า อย่างที่ผมเห็นนะอย่างที่ทุกคนเห็นนะ ammo ไม่พอนะฮะ ตอนแรกผมฟาร์มไม่ดูบ้าบออะไรเลย จนกระทั่งผมไปเล่น chapter 6ตอนนี้ผมอยู่ chapter ที่ 6-2 แล้วผม ซึ่งบอกเลยว่าเยเกอร์ของ6 chapter 6ยิงแรงมาก ขนาด M16 ที่ผมใส่เกราะ5ดาวเลยเนี่ย Armor Plate 5ดาวเลยนะผม Type 3แต่ผมรู้สึกว่ายังไม่แข็งแกร่งพอว่ะเนี่ย RPG ผมก็ใส่ AP ไปนะ เจาะกาดไม่เข้าเว้ย คือมันเป็นอะไรที่น่าแปลกใจมากนะ คือทีมหนึ่งผมเนี่ยตั้งใจปั้นมากเลยนะเว้ย คือลองคิดดูว่าผมปั้นชิบหายอ่ะM16 ผมโดนยิงอ่ะเกือบตายอ่ะ คืออารมณ์เหมือน Destroyer เลยอะเอ๊ะพูดถึง Destroyer เดี๋ยวผมลองดูดีกว่าเพราะว่าตอนนี้ผมสู้กับลองเอาทีม Combat เนี่ย Combat Simulation เนี่ย Target Saving เนี่ย ผมลองเอามาสู้กับ Destroyer ดูเว้ย M16 ผมค่าหลบหลีกยังต่ำไปอ่ะ คือผมว่าผมน่าจะเปลี่ยนจาก buff เกราะมาเป็น buff ค่าหลบหลีกแต่ปัญหาหลักก็คือมันไม่มี SMG กระบอกไหนที่ buff ค่าหลบหลีกเพราะ SMG ส่วนใหญ่ buff อะไร buff crit rate buff damage แล้วก็ buff ความแม่นยำ ใช่ตัวที่ ซึ่งที่ buff กันได้ก็น่าจะเป็น AR ด้วยกันเองหรือไม่ก็พวกMG ถูกไหมหรือไม่ก็พวกปืนพก นี่ buff all type นะผม ผมกำลังคิดอยู่ว่า ผมจะต้องทำยังไงเนี่ยเพราะว่า target combat effectiveness เนี่ยค่าพลังเขา10,000กว่า แต่ของผมเนี่ยค่าพลังของอันนี้เป็นค่าพลังของทีมหนึ่งนะผมเนี่ยรวมๆกันเนี่ย 15,000 นะ คือแบบผมนี่ยังงงอยู่ว่า <laughs> ทำยังไงดีวะ แต่นี้ก็มาบ่นอีกแล้วนะครับ เดี๋ยว part ต่อไปเดี๋ยวผมจะไปเล่น chapter 6นะผม
こんなことをして
ใครอยากให้ผมทำไกด์อะไรในเกมนี้ก็
何か意味がある？
Discord ได้ครับผมเนี่ยเห็นไหมปะเนี่ยยิงเนี่ยเห็นปะ
もっと大きな声を出せ。
เนี่ยอย่างที่ทุกคนเห็นแล้วผมแม่ง ยิงโคตรแรงอะ เมื่อกี้ M16 ผมเกือบตายเว้ย เนี่ยแล้วปัญหาหลักก็คือมันอยู่ตรงนี้เว้ย นี่ เดี๋ยวให้ดูอ้าว ดูไม่ได้ชิบหายแล้วลืมไปเอาทีมไปลงโลจิสติก คือผมจะพูดง่ายๆว่าผม ชื่ออะไรวะ คือผมปั้นสุดแล้ว มันสุดแค่นี้ ง่วงครับ เอาล่ะผมว่า ผมบ่น ไม่ได้ว่าบ่นสิผมมาระบายเว้ย เดี๋ยวรอไอ้นี่ก่อน เดี๋ยวรอตอนที่ทีมโลจิสติกกลับมานะผม ซึ่งอย่างที่ทุกคนรู้กันนะผมว่า girls'Frontline เนี่ยรีเซิร์ฟถ้าเป็นของ EN นะ จะรีทุกๆบ่าย 3นะผม 3 โมงเย็นนั่นแหละ ซึ่งผมตอนนี้ผมทีมโลจิสติกผมอะที่ไปนานสุดคือ12 ชั่วโมงเว้ยตอนนี้ ตี 4:22ผมส่งไปตั้งแต่ตี 2นะผมก็น่าจะกลับมาประมาณบ่าย 2ใช่ครับผม ซึ่งก็ต้องรอต่อ <laughs> ไม่รู้จะรออีกนานแค่ไหน ซึ่งผมก็ไปดูแล้วไอ้พวกระบบ fairy ทุกเนี่ย ไอ้พวกอันนี้ fairy enchantment มันคือการ up level up down มักเท่าที่ผมไปอ่านมานะ แต่ส่วน Fairy Carbulation เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นการเปลี่ยน skill ของ Fairy ปะ ไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันเพราะว่า ตอนที่ผมกดชาร์จ skill ของซีล่ากับนีน่าผมกดถลุงไปเยอะมากและไอตอนนั้น ration ผมก็หมดด้วย <laughs> ration ผมเกลี้ยงเลยเว้ยมันใช้ ration ทีละ600ไง เดี๋ยวไปดู friend ก่อนว่าใคร add ผมมาไหม แล้วผมก็ได้ ID card มาใหม่ด้วยนะผมนี่ ไอหน้าปกนี้น่าจะเป็นของ agent วะ ที่เป็น mate ของ Sandwich Furry ว่าน่าใช่นะ <laughs> มายืมทีมผมได้นะผม ไม่ได้ว่าอะไร พูดถึงไออะไรวะ ทีมนี่เดี๋ยวผมไปดูทีมไอที่ไป base camp เขาเรียกว่าอะไรวะ Exploration นี่ผมได้สัตว์เลี้ยงมาใหม่ครับผม ไม่ได้อยู่ในโดมดิ เอ้ยอยู่ในโดมถูกแล้ว โอ้ยเพ้อไปหมดเลยช่วงนี้เป็นบ้าเลยกูเนี่ย นี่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  น้องเป็น Little Bean นะผมเป็นสัตว์เลี้ยงอีเวนต์ซึ่งผมไปฟาร์มดัดอีเวนต์แล้วผมได้มาเว้ย ไม่รู้นะว่าน้องทำอะไรได้แต่ที่แน่ๆน้องน่ารักมาก <laughs> ดูดิ ไม่รู้นะว่าใน เอาจริงน้องเป็น <sighs> ไอ้จริงเลย เฮ้ยเป็นอะไรของกู ที่จริงน้องเป็นมอนอีเวนต์นะครับผมแต่ว่าไม่รู้อะไรผมไปกดรับรางวัลแล้วมันได้มา ก็ได้น้องมานะผม ซึ่งผมก็ไม่ได้อะไรมากหรอก โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ไม่น่าจะมีอะไรมากหรอกมั้ง เดี๋ยวผมไปดูเลยว่าผมลงส่งโลจิสติกไปตั้งแต่เมื่อไหร่ นี่นะผม นานสุดก็10 ชั่วโมงฮะ เดี๋ยวผมไปดูก่อนว่า ผมส่งทีมไหนไปไอ้10 ชั่วโมงเนี่ย10 ชั่วโมงเป็นทีม3นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปปิดคลิปดีกว่าเพราะนี้ผมแค่มาอาละวาดหรือว่าก็อะไรก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะคิดเลยนะผม โอเคนะผมเป็นไงกันบ้างนะผมชอบคลิปนี้กันหรือเปล่าถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะผมเพื่อให้คนอื่นมาดูคลิปผมเนาะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะผมจะได้พลาดคลิปใหม่ๆจากนิคุง Channel กันอีกนะครับผม สำหรับใครที่มีคำถามหรือว่าอยากสอบถามอะไรก็ลิงก์ Discord อยู่ใต้ลิงก์ description เลยนะผม สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนจ้าสวัสดีครับ